ต้องยอมรับว่าช่วงนี้วงการบันเทิงนี้มีเรื่องมีราว มีอะไรที่มันเป็นคดีบ้าง
อืม
ใกล้จะเป็นคดีบ้าง
ใช
เยอะเหลือเกิน่ล่าสุดในกรณีของคุณนกอุษณีย์ฮะ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนนะคะ ที่เธอเนี่ยไปออกรายการหนึ่ง เพื่อที่จะไปเคลียร์ประเด็นดราม่าร้อนแรงในโซเชียลต่างๆ ของเธอในรายการนี้ แต่ต้องตกใจค่ะ เมื่อมีการนำแชทไลน์ส่วนตัวของเธอ มาออกอากาศโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
ครับ
งานนี้นกอุษณีย์เขาก็เลยต้องขอพึ่งกฎหมายค่ะ เข้าไปแจ้งความนะคะ หลังจากที่ถูกคนเนี่ยแคปหน้าจอไลน์ส่วนตัวนำออกไปเผยแพร่ในรายการนี้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต พร้อมกับชี้เป้าฟังดีๆนะคุณผู้ชม เธอบอกว่าน่าจะเป็นอดีตคนสนิทของตัวเองนี่แหละ
โอ้โห
ที่เป็นการแคปแชทส่วนตัวของเธอแล้วนำไปเผยแพร่
ครับ คุณผู้ชมลองดูนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณนกโพสต์ภาพใบแจ้งความพร้อมกับข้อความลง Instagram แบบนี้ฮะ
อืม
ก็คือกลางรายการสดรายการนึงเนี่ยมีการนำภาพแชทส่วนตัวมาเผยแพร่ นกก็ตกใจและพยายามหาว่าใครนำแชทออกมานะครับทีนี้อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ครับว่าคาดว่าเป็นวันที่ไปทำธุระที่สถานที่ราชการที่หนึ่งและเอาโทรศัพท์เนี่ยเข้าไปไม่ได้ไงก็เลยฝากโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้กับอดีตคนสนิท2คนและหนึ่งในนั้นเนี่ยรู้รหัสปลดล็อกโทรศัพท์ก็เลยคาดว่าน่าจะมีการปลดล็อกแล้วแอบเข้าไปที่แชทตรงนั้นซึ่งเป็นแชทส่วนตัวในเครื่องของเธอนะแล้วบันทึกภาพออกไปโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวไม่ขออนุญาตทีนี้พอเอาแชทมาปล่อยกลางรายการแบบนี้เนี่ยมันก็ถูกเอาไปตีความผิดพาดพิงคนอื่นด้วยสวนทางกับความเป็นจริงคือประมาณว่ามาอยู่ตรงนี้หรือบริบทมันก็อาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าไม่ตรงกับที่เธอตั้งใจคุยแต่แรกหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม แน่นอน ค่ะ
ก็เลยเป็นสาเหตุให้ตัดสินใจแจ้งความและจะสืบให้ทราบว่าเป็นฝีมือของใครกันแน่แต่ที่แน่ๆครับสืบทราบมาจากแหล่งข่าวบางแห่งครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเป็นคนใกล้ชิดจริงๆที่ปล่อยแชทลับนี้ออกมาฮะ
ใช่ แต่ที่ลึกไปกว่านั้นนะคะ จากบางแหล่งข่าว บอกว่าน้องสาวของนกอุษณีย์เนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่ปล่อยแชทดังกล่าว เพราะถ้าหากว่าจำกันได้นะคะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาน้องสาวของคุณนกเนี่ยได้ขอให้หมอปลา
ประเด็นแรก ประเด็นที่มีคน พูดเยอะมากนะคะ
ช่วยเหลือนะคะโดยมีการอ้างว่าพี่สาวเนี่ยถูกคนทำของใส่
ต่อว่ามาเยอะมากว่าทำไมถึงแบบไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเพื่อนนะคะ
อุ๊ย
ทำไมถึงไม่ปล่อยให้เพื่อนไป
จนทำให้นกก็จะต้องออกมาโต้แย้งทันทีแบบที่เห็นนะคะถ้าเรื่องนี้เป็นไปตามที่บางแหล่งข่าวระบุจริงๆ
มีชีวิต หรืออะไร มีความสุขนะคะ ตรงนี้นก ขอยืนยันนะคะว่าตั้งแต่วันแรก
อันนี้ก็น่ากลัวอาจจะกลายเป็นศึกสายเลือดนะคะ ถ้าหากว่าคนที่นำแชทมาปล่อยเป็นน้องสาว
ที่นกได้รับรู้ข้อมูลต่างๆมา จนถึงวันนี้นะคะ
อันนี้ เราก็ต้องรอติดตามต่อไปยังไม่มีอะไรยืนยันแน่ชัดนะคะคุณผู้ชม
สิ่งที่นกทำเนี่ย คือใครสักคนมันคงจะเป็น
คือถ้าเป็นจริงนะคุณผู้ชมมันก็อาจจะกลายเป็นศึกสายเลือดย่อมๆได้เลยอ่ะ
อืม
คุณแม่ของทั้งสองคนน่ะอยู่จันทบุรีครับตอนนี้เหมือนจะรู้ข่าวแล้วนะ
ค่ะ
ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่คุณแม่เนี่ยไม่ได้เจอลูกๆมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วด้วยก็เลยเป็นห่วงลูกมากเพราะตอนนี้คุณแม่เองก็เป็นห่วงว่าไม่รู้ว่าตอนนี้นกต้องเจอกับอะไรบ้าง
ค่ะ
คือผมเท้าความสั้นๆให้คุณผู้ชมได้ติดต่อเรื่องราวได้ง่ายขึ้นนะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณนกโดนกล่าวหา ว่า โดนเล่นของโดนทำของ
อืม
ก็เลยเชื่อคนนู้นคนนี้คุณนกก็เลยมาเคลียร์ว่าเปล่าไม่ได้โดนทำของ
ค่ะ อืม
ทีนี้มันก็เลยมีภาพแชทในหลุดออกมาซึ่งไอเนื้อหาแชทเนี่ยนะเราเปิดเผยไม่ได้นะเดี๋ยวจะมีผลต่อรูปคดีนะแต่ประมาณว่าเกี่ยวข้องกับการพูดคุยเรื่องของการเล่นของทำของเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ซึ่งมันก็อาจจะกลายเป็นว่าอ้าวมันผิดกับความจริงที่คุณนกพยายามนำเสนอหรือเปล่า
ใช
มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาหลังจากนี้ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรวันบันเทิงตามไม่ปล่อยแน่ๆคุณผู้ชมฮะกับคดีนี้กับเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้นถ้าแน่นอนนะมันมีทั้งเรื่องของการละเมิดด้วย
่ เออ
เรื่องของการกล่าวหาด้วย
ค่ะ
การปล่อยข้อมูลที่เป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็อาจจะเป็นคดีได้อีกอันนี้ต้องติดตามกันต่อนะครับ
อืม แต่ยังไงเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคุณนกนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เคลียร์ปัญหาในครอบครัวกันจบลงได้ด้วยดีเนาะจะได้ไม่ต้องเป็นปัญหาที่แต่ละคนจะต้องมีกระแสต่างๆจากชาวโซเชียลออกมาให้ปวดหัวกันต่อไปเดี๋ยวรอติดตามกันก็แล้วกันนะคะ